สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม วันนี้ที่พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ บึงพระลานชัยครับผมพอดีผม มาหาหมอครับก็เลย มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้ง รอบบึงเลยครับเดี๋ยวผมขี่รอบบึงเลย โอ้วันนี้ฝนตกครับผมเปิดมือครับวันนี้ เดี๋ยวผมมาขี่รอบบึงเลยครับผม บึงพระลานชัยครับผม ตอนแรกๆเขาจะมาแลนรอบบึงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบึง รอบบึงเลยครับ ปีน้ำท่วมครับน้ำท่วมขึ้นมาหอดเบีย <laughs> น้ำขึ้นมาจากบึง ใหญ่อยู่ด้วยครับบึงนี่ใหญ่อยู่ด้วย วนเห็นหอโหวดว่าบนหอโหวด เห็นหอโหวดว่าครับโอ้หอโหวด เดี๋ยวผมพาคือเขาไปเบิ้ง นี่ครับผมหอโหวดที่ผม เขาเจ้าเปิดอะไรขึ้นไปเนาะวะ กันปีใดกันเขาเจ้าเปิดขึ้น เดี๋ยวผมสิขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งครับผม บรรยากาศทางเครื่อง เป็นยังไง นี่ครับผมบึงพระลานชัย เห็นไหมครับ ศาลหลักเมืองก็อยู่นี่นะครับ อยู่กลางบึงครับผม นี่ครับผมศาลหลักเมือง นี่ครับผมหอโหวด เดี๋ยวพาไปเบิ่งหอโหวด เขาจะเปิด ให้ขึ้นไป หนาที่ย่างไว้ขึ้นมากเนี่ย ผมว่าหนาสิย่างเอ้ย ย่างว่าให้เปิดให้ขึ้นไป นั่นน่ะ สูงสูงครับ101 เมตร เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆครับ อู้สูงวะคุณ อากาศครึมๆยังฝนติตก โอ้ คุณนะครับ สูงสุดพุ่นนะหอพุ่นไหม เป็นตะขึ้นไปเบิ่งขนาดว่า แต่เขาเจ้ายังไม่ได้เปิดผมว่า นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวมั้งเนี่ย โอ้เขาเจ้าบ้านเนี่ย สิมีงานหยังน้อนี่มีเวทีครับ นี่เป็นลานข้างหน้าครับไว้จะจัดงานครับ จัดงานบุญต่างๆ ที่จัดหม่องนี้ครับลานนี่แหละ โอ้ โห โคตรสูงเลยอ่ะ โอ้มันปิดไว้ครับผมไม่ขึ้น โอ้มีตู้ลำโพงพร้อม โอ้นะ ปิดไว้ครับบ่ให้ขึ้นครับผม โอ้ เข้าบ่ได้ เขาเจ้ายังก่อสร้างอยู่ โอ้ โคตรสูงเลยครับผม <laughs> โอ้ยกล่องซูมบ่ได้ มีคนอยู่กับข้างในนะ ห้อยเปิดไฟอยู่ไหม เขาเจ้าไว้เข้าไปหรอวะมึงส่ง แต่ผมเห็นใน เพจแจ้งข่าวเขาเจ้าขึ้นไปอยู่ดิคุณอ่ะโอ้ยสูงขนาด101 เมตรครับ ผมตีเป็นตึกนี่ตึกจักชั้นวะเนี่ย สิบ่30ขึ้นบ่ครับ เดี๋ยวกัน ปีใดเขาเจ้าเปิดให้ขึ้นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายจากข้างเทิงเลยมุมสูงเลย ให้เบิ่ง มาปีใดก็ยังบ่ได้ให้ขึ้น ใช่เขาเจ้ามีงานนะครับ เตรียมเวทีไว้แล้ว มีนักท่องเที่ยวมาพร้อม คันแสงดีๆครับเดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศตอนยามมื้อแลงครับ คนแล่นออกกำลังกายครับช่วงเย็นๆ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ก็ไปหอโหวดครับ ผู้ใดมาเที่ยวร้อยเอ็ดก็ แวะมาถ่ายรูปได้เลยครับผม แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ให้ขึ้นดอก <laughs> บ่มีหยังแล้วครับผม ศาลหลักเมืองก็พาไปเบิ่งดูแล้ว ไหว โอ้ ฝากเนื้อฝากตัวนำเลยเด้อครับผมหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน คนร้อยเอ็ดนำเลยเด้อครับผม สวัสดีครับ